วอร์เรน บัฟเฟตต์สุดยอดนักลงทุนระดับโลกกับ สิบ สิ่งที่เราควรลงทุนมากกว่าเงิน ขอบพระคุณข้อมูลจาก The Secret Sauce The Standard Podcast ครับ อันดับ สิบ ลงทุนในความรักที่ไม่ต้องหวังผลกำไร บัฟเฟตต์เชื่อว่าใครก็ตามที่สามารถลงทุนในความรักอย่างเช่นการมอบความรักให้กับลูกได้อย่างไม่มีเงื่อนไข นั่นเท่ากับคุณสำเร็จในการลงทุนไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิต แค่ทำอย่างไรให้คนในครอบครัวรู้สึกว่าอบอุ่น แค่นั้นก็เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขแล้ว อันดับ เก้า ลงทุนในการไม่ลงทุน บางครั้งการไม่ลงทุน อาจจะหมายถึงคุณได้ลงทุนสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเองมาแล้ว บัฟเฟตต์เป็นคนที่ใช้ชีวิตสมถะมาก ไม่ใช้ชีวิตหรูหรา ใช้ชีวิตเช่นเดียวกับคนธรรมดา อันดับ แปด ลงทุนในเวลา บัฟเฟตต์ไม่มีประชุม ไม่ทำงานเป็นระบบ เขามักนั่งนิ่งๆอ่านหนังสือ คิดถึงเรื่องของการลงทุน และจัดสรรการลงทุนให้คุ้มค่ามากที่สุด และใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพ อันดับ เจ็ด ลงทุนในความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์เป็นหัวใจสำคัญและจรรยาบรรณในการทำธุรกิจ แม้คุณจะหาเงินได้เยอะ แต่ถ้ามันไม่ยั่งยืนและทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดี มันไม่มีทางการันตีได้เลยว่าการลงทุนของคุณจะทำกำไรกลับมา แถมจะทำให้คุณตกต่ำยิ่งกว่าเดิมด้วย อันดับ หก ลงทุนในคน คุณสมบัติ สาม เรื่องของคนแบบที่บัฟเฟตต์อยากลงทุน คือซื่อสัตย์ฉลาดและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด เพราะหากไม่มีสิ่งนี้ แม้จะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์แต่ขยันมาก บริษัทก็จะถูกโกงมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง อันดับ ห้า ลงทุนในความได้เปรียบทางการแข่งขัน ถ้าหากว่าคุณทำธุรกิจอะไรสักอย่าง ในช่วงที่ขายดีก็คงจะมีคนอีกมากมายที่อยากจะเปิดธุรกิจมาแข่งขันกับคุณ เพราะนี่คือระบบทุนนิยม มักมีคนพยายามแย่งชิงปราสาทจากคุณอยู่เสมอ ฉะนั้นคุณต้องสร้างปราสาทให้เข้มแข็งที่สุด และมีแต้มต่อในการแข่งขันเหนือกว่าเจ้าอื่น อันดับ สี่ ลงทุนในสิ่งเดียวที่คุณถนัด บัฟเฟตต์ไม่เคยสนใจเรื่องอื่นนอกจากการลงทุน เขาเลือกโฟกัสเพียงสิ่งเดียวที่มั่นใจว่าตัวเองถนัด และมุ่งมั่นกับมันให้ถึงที่สุด ทำให้เขาแทบไม่เคยขาดทุนในการลงทุนของตัวเอง เพราะเขาเลือกลงทุนกับสิ่งที่เขารู้จริงๆเท่านั้น อันดับ สาม ลงทุนในการสื่อสาร บัฟเฟตต์เคยไปเข้าเรียนคอร์สสัมมนาเรื่องการพูดกับเดลคาร์เนกี้ ซึ่งเขาบอกว่าการเรียนครั้งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด เพราะมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเกิดคุณมีไอเดียที่ดี แต่ขาดศักยภาพในการถ่ายทอดความคิดเหล่านั้นให้กับคนอื่นได้ ฉะนั้นการลงทุนกับสิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อตัวเอง จึงเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม อันดับ สอง ลงทุนในความรู้ บัฟเฟตต์เป็นคนที่ใช้เวลากับการอ่านหนังสือในแต่ละวันมากถึง ห้าถึงหก ชั่วโมง เขาเชื่อว่าการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากที่สุด และเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในวันนี้ และอันดับที่หนึ่ง ลงทุนในชีวิต บัฟเฟตต์มักพูดเสมอว่าสิ่งที่ควรลงทุนมากที่สุด คือการลงทุนในชีวิตของตัวเอง เพราะตัวเราเองคือสินทรัพย์ที่มีค่ามากที่สุด และลงทุนในการหาสิ่งที่คุณรักให้เจอ จะเป็นงานอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ที่จะได้ตื่นมาในทุกๆเช้า และนี่แหละครับ คือ สิบ การลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาแนะนำให้คุณได้เรียนรู้ และผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้คุณได้ Start Your Way เส้นทางในตัวเองครับ